วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dary Story นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยในหัวข้อที่ผู้หญิงหลายๆคน รวมถึงใครที่อยากดูแลตัวเองก็คือเคล็ดลับในการทำให้ตัวเองสวยขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะมาสวยภายในสู่ภายนอกไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน ซึ่งพื้นฐานแรกเลยนะคะก็คือการนอนหลับค่ะ หรือว่า beauty sleep นะ ซึ่งช่วงที่เรานอนหลับเนี่ยร่างกายของเรานะคะก็จะซ่อมเซลล์ผิวของเราแล้วก็เพิ่มคอลลาเจนให้กับเราค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็คือการออกกำลังกายค่ะ ไม่จำเป็นต้องหนักเลยนะคะ แต่ว่าต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เช่นเดินตัวโยคะหรือเต้นเบาๆก็ได้ค่ะ ช่วยให้เลือดเราสูบฉีด ช่วยให้ผิวเราดูเปล่งปลั่งและสุขภาพดีขึ้นเลยค่ะ และสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือการดื่มน้ำค่ะ ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำมากที่สุด คือปัจจัยสำคัญเลยที่จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นแล้วก็ดูใสลดความแห้งกร้านค่ะ ซึ่งคุณครูเคยบอกกับดาเลยนะคะ ถ้าอยากสวยคือดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ซึ่งดาก็ลองทำก็สวยขึ้นจริงๆค่ะ โอเคนะคะ เราก็ได้ดูพื้นฐานของความสวยไปแล้ว ต่อไปเรามาดูค่ะว่าต่อไปคืออะไร ในหัวข้อที่2นะคะ ดาก็เลยเอาเรื่องของโภชนาการเพื่อความสวยค่ะ ก็คือการรับประทานอาหารของเรานั่นเอง ซึ่งดามาเริ่มที่อาหารที่ดีต่อผิวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักใบเขียวช่วยดีท็อกซ์ร่างกาย แล้วก็ผลไม้เปรี้ยวที่จะให้วิตามินซีแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนของเรานะคะ และแน่นอนเลยก็คือสิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยงด้วยค่ะ ก็คือน้ำอัดลมนะคะขนมหวานหรือว่าของมันๆเพราะว่ามันจะไปกระตุ้นสิวทำให้เราผิวแก่เร็วและเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ในการรับประทานเนี่ยเราอย่าลืมวิตามินค่ะเพื่อที่จะเสริมเพราะว่าในอาหารที่เรากินบางอย่างก็ไม่ถึงเนาะ ดังนั้นดาก็จะเลือกกินวิตามินด้วย ซึ่งถ้าไม่สะดวกที่จะรับประทานอาหารจากธรรมชาติ แต่ก็ขอแนะนำอาหารเสริมเช่นวิตามินซี วิตามินอ e, หรือคอลลาเจนค่ะ และหัวข้อที่ 3 ของเรานะคะ การดูแลภายนอกค่ะ เริ่มต้นด้วยสกินแคร์เลย ซึ่งเมื่อก่อนดาเด็กๆดายังไม่เข้าใจว่าสกินแคร์คืออะไรนะคะ แต่ก็ดาก็เชื่อว่าก็คงจะมีหลายคนเหมือนกันก็ยังสงสัยและก็งงนะคะแต่ดาจะมาอธิบายข้อคิดสั้นๆให้ฟังกันค่ะ สกินแคร์นะคะก็คือผลิตภัณฑ์หรือว่าขั้นตอนการดูแลรักษาผิวของเรานะคะ ที่รวมทั้งถึงการเช็ดหน้าทำความสะอาดใบหน้าหรือว่า บำรุงหน้าของเราทั้งหมดนั้นก็คือสกินแคร์เลยค่ะ แต่ด้วยในปัจจุบันนี้หลากหลายยี่ห้อและแบรนด์มากๆโดยแม้ที่สำคัญคือเราต้องศึกษาก่อนเพื่อเราจะได้รู้ว่าผิวเราเป็นผิวแบบไหนผิวมันผิวแห้ง เราจะได้สามารถเลือกสกินแคร์ที่เหมาะกับผิวของเรา และอย่างที่ทราบกันนะคะว่าแดดเมืองไทยเนี่ยแดดดีจริงๆเลยค่ะดังนั้นกันแดดคือตัวที่เราไม่สามารถที่จะขาดได้เลยนะคะ เพราะคือตัวช่วยสำคัญในการป้องกันผิวจากรังสี UV เพราะแดดนะคะก็คือสาเหตุต้นๆเลยค่ะของการที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดริ้วรอยแล้วก็หมองคล้ำค่ะ และส่วนที่สองของการดูแลตัวเองภายนอกนะคะก็คือบุคลิกภาพเลยค่ะการแต่งกายที่เหมาะสมกับรูปร่างสีผิวและการเลือกทรงผมที่เข้ากับใบหน้าทำให้เราดูดีขึ้นทันตาเห็นเลยค่ะแต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าถ้าเราเปลี่ยนได้มันจะดีกับตัวเรามากๆเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ first impression สำคัญมากๆดังนั้นบุคลิกภาพของเราก็คือ first impression เนี่ยนะคะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงหัวข้อที่ 4 แล้วนะคะก็คือความสวยจากภายในค่ะเริ่มด้วยการคิดบวกเลยค่ะคนที่มีความคิดบวกนะคะจะมีรอยยิ้มและก็ท่าทางที่สดใส และมีพลังดีทำให้คนรอบข้างเนี่ยอยากเข้าใกล้ค่ะแน่นอนนะคะปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์โลกเปลี่ยนไปเร็วมากแล้วก็บางครั้งก็ทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวแล้วก็เครียดทำให้เรารู้สึก ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่แต่ถ้าเรามีทัศนคติที่บวกเนี่ยโลกของเราก็จะสดใสมากขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าเรามีทัศนคติที่บวกนะคะเราก็จะสามารถลดความเครียดของเราได้เพราะว่าความเครียดเนี่ยก็จะทำให้ฮอร์โมนของเราเสียสมดุลนะคะและเหนือสิ่งอื่นใดนะคะเมื่อเรามีความคิดบวกแล้วลดความเครียดของเราได้เราต้องรักตัวเองค่ะเมื่อเรายอมรับในตัวเองนะคะแต่มั่นใจเมื่อเราส่องกระจกนั้นก็จะทำให้เราส่งความมั่นใจและไม่ออกมาทันในนี้ที่สุดนะคะความสวยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องสำอางราคาแพงหรือการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เหมือนใครเลยนะคะแต่เกิดจากการดูแลตัวเองอย่างสมดุลค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังจนจบหวังว่าตอนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆให้กับทุกคนที่จะลุกขึ้นมาดูแลตัวเองวันนี้ Dary Story ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ